วันนี้นะคะต้องบอกว่า The Farmer ไม่คุยกับคนนี้ไม่ได้เลย งานเครื่องจักรกลการเกษตรต้องมาทักทายคุณแม่ใจทิพย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตหลายคนบอกว่าโอ้โหใช้รถแทรกเตอร์มายาวนาน ต้องให้คุณแม่ช่วยเปิดตัวอย่างเป็นทางการนิดนึงค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ช่วยแนะนำตัวกับธุรกิจของเรานิดนึงได้ไหมคะ
อ๋อชื่อบริษัทเคเคเกษตรกลการบ้านโป่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ เคเค
คือ
เราทำอะไรบ้างคะแม่คะ
ทำ เกี่ยวกับเครื่องคีบอ้อย อุปกรณ์ใบมีด
ค่ะ
ที่ติดกับแทรกเตอร์ทุกอย่างบุ้งกี๋ อ่าบุ้งกี๋หางไถฝานพวน
อ๋อ
ใบมีดอ่าใบมีดด้านหน้าสไลด์อะไรด้วยค่ะ
ค่ะ ถ้าไป เค เค ก็คือครบจบที่เดียวเลย
ใช่ค่ะค่ะ
โอ้โหค่ะ คุณแม่คะทราบมาว่าไม่เกินจริงเลยใช่ไหมคะว่า เค เค เรานี่บุกน้ำลุยไฟด้านเครื่องจักรกลการเกษตรมามากกว่า สี่สิบ ปี
ค่ะตั้งแต่ปีสองห้าค่ะ
ค่ะ คุณแม่เล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าเราทำอะไรกันบ้าง
เริ่มแรกนะคะ
ใช่ค่ะแม่
เริ่มแรกก็ทำหางไถ
ค่ะ
กับใบมีด แล้วก็เครื่องปลูกอ้อย
อืม
อ่าเครื่องปลูกมัน
ค่ะ
อ่าแล้วก็
เยอะมากๆ
เกี่ยวเกี่ยวกับรถไถอะทำหมดเลย
เกี่ยวกับรถไถทั้งหมด
อ่า
สี่สิบ ปีที่แล้วย้อนกลับไป เค เค มองเห็นอะไร ทำไมคุณแม่ใจทิพย์ถึงได้เริ่มต้นนำเครื่องจักรกล อันนี้เราผลิตเองเลยไหมคะ
ผลิตเองเลยค่ะ
ผลิตเองด้วย
ผลิตเอง
ทำไมคุณแม่ถึงได้เริ่มสร้างธุรกิจนี้คะ
ก็ เริ่มแรกพี่ชายเขาชวนก่อน
อ่า
อ่าก็เลยทำมากับน้องชายคนเล็ก
ค่ะ
แล้วก็
เป็นช่างกันที่บ้านเหรอคะคุณแม่
ใช่ชายพี่ชายเป็นช่าง
อ่า
แล้วก็กับน้องชายเขาเรียนจบมาเขาก็บอกเจ๊ให้มาทำเอ่อพวกเนี้ยอ่าก็เลย ทำตั้งแต่
สาวๆเลย
หาตั้งแต่รุ่นมีแท่นแค่แท่นกึ่งแค่แท่นสองแท่น
อ๋อค่ะ ตอนนี้ที่บริษัทเรา
อ่า
เอ่อ มีโรงงานกี่โรงงานแล้วคะเนี่ย
อ่าก็ลงตลาดบ้านโป่งค่ะอ่า
อ่า เดี๋ยวมีโอกาสต้องแอบขออนุญาตไปแวะบ้านโป่งแม่คะดูงานนี้ที่
ตำบลเบิกไทย ค่ะ ค่ะ
CIAMEASIA สองพันยี่สิบห้า เข้ามาแล้วเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
ก็ก็บรรยากาศก็ดีนะคะ
ค่ะ
อ่าก็
เห็นอะไร
เยอะ
ในฐานะอยู่ในวงการมายาวนานเป็นยังไงบ้างคะ การที่มีงานแบบนี้ในประเทศไทย
ก็ดีค่ะก็ดีค่ะ
เป็นประโยชน์กับเกษตรกรกับ
ใช่
เอ่อ นักธุรกิจที่เกี่ยวข้องในวงการยังไงบ้างคะแม่
ก็ แล้วแต่คนมุมมองนะคะ
ค่ะ
แล้วแต่มุมมองบางคนอยากได้อะไร ก็ บางคนเขาก็ดูแล้วเขาก็เอาไป เอ่อต่อทำต่อเนื่องต่อยอด้ได้
ต่อยอดได อาค่ะ
ค่ะ
ในฐานะที่คุณแม่นะคะ ทำเรื่องเครื่องจักรกลมา สี่สิบสาม ปี
สี่สิบสามปีนี้ค่ะ
สี่สิบสาม ปีนะคะ คุณแม่เห็นพัฒนาการ เห็นการเปลี่ยนแปลงในวงการเครื่องจักรกลการเกษตรยังไงบ้างจนมาถึงวันนี้คะ
เปลี่ยนแปลงเยอะมากนะคะ
อา
สมัยก่อนนี้ต้องใช้แท่นเจาะเจาะมือเจาะไอ้สว่านเล็ก
โอ้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวนี้ใช้เลเซอร์หมด
ฉะนั้นเรื่องเครื่องจักรที่เราผลิตกันเองนี่คือมาตรฐานก็คือสูงขึ้น
อ่าใช่ใช่ใช่ใช้เลเซอร์ที่ที่โรงงานมีเลเซอร์สองตัว
ดีขึ้นใช่ไหมคะ
แล้วก็มีหุ่นยนต์
อืมค่ะ
robot
ใช้หุ่นยนต์ทำประกอบ
อ่า อ่าใช่
อา
มี อ่า เครื่อง ซี เอ็น ซี อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮ ต้องบอกว่า อ่า ในการเปลี่ยนแปลงตลอดระยะ สี่สิบสาม ปีเนี่ย เค เค ก็มีการพัฒนายกระดับคุณภาพมาตรฐานการผลิตเยอะมาก
เปลี่ยนแปลง เยอะใช่ใช่ค่ะ
นะคะ ทั้งหมดเนี่ยค่ะ อยากจะให้คุณแม่พูดจากใจถึงพี่น้องเกษตรกรหน่อยหนึ่ง ในการที่เขาต้องมีเรื่องการนำเครื่องจักรกลมาใช้เสริมศักยภาพในการผลิตเขามันสำคัญยังไงคุณแม่
คือ คือคนเดี๋ยวนี้มันหายากแล้ว
อืม
อ่าหายากคือมีแต่คนคนแก่มากขึ้น
อา ค่ะ
แล้วก็วัยรุ่นก็
ไม่มีคนอยากจะมาทำเกษตรแล้ว
ไม่ไม่มีคนอ่าใช่ใช่
ค่ะ
แล้วเราก็พยายามสร้างเครื่องมือให้ พี่น้องในประเทศเราใช้แล้วต่างประเทศด้วยนะคะ
อา
อ่าส่งต่างประเทศใช่ค่ะ
เรามีส่งออกไป ที่ไหนบ้างแล้วคะ
มี หลายประเทศค่ะ
ค่ะ
ในเพื่อนบ้านเนี่ยหลายประเทศ
อ่า ลาว เขมร เวียดนาม รอบๆนี้
อ่าใช่ใช่
ใช้เครื่องมือของ เค เค กันหมดเลย
ใช่ค่ะฟิลิปปินส์อะไรก็ไปแล้วก็
ค่ะ โอ้โฮ
ไปถึงฟิจิด้วยนะ
อา โอ้โฮ
ไปไกล
ต้องบอกว่าภูมิใจมากๆเลยนะคะ ที่
ค่ะ
บริษัทผลิตเครื่องจักรกลการเกษตรของประเทศไทยเนี่ย มีศักยภาพสูงมากนะคะ ไม่ใช่แค่ผลิตเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรคนไทยของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นแล้ว ยังส่งออกได้ด้วยนะคะ คุณแม่คะ สุดท้ายค่ะ ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรที่ติดตามดูแลดูงานอยู่นะคะ อาจจะเป็นแฟนคลับ เค เค อยู่
ค่ะ
ส่งกำลังใจหน่อยค่ะ ตอนนี้เผชิญกับสถานการณ์ในการทำเกษตรมันยากขึ้นมากพอสมควรค่ะ
ค่ะก็ต้องให้ทุกคนสู้ๆนะคะอ่าสู้ๆค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะ คุณแม่ตั้งใจจะพา เค เค ทำอะไรต่อให้พี่น้องเกษตรกรของเราบ้างคะ
ตอนนี้ก็ยกให้หลานชายทำต่อแล้วค่ะ
เอ่อ ไปสู่ยุคใหม่นะคะ แน่นอนว่าจะต้องมีอะไรพิเศษพิเศษ เดี๋ยว The Farmer นะคะ จะขออนุญาตไปที่โรงงานให้คุณแม่กับคุณหลานชายนะคะ
ค่ะชื่อคุณไทยชื่อคุณไทยธนุกับ
มาพาทัวร์
ธนรักษ์เหมือนแก้วจินดา
โอเคค่ะ จะได้ไปเจอรุ่นหลานนะคะ ว่าจะมานำพา เค เค โดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาเครื่องจักรกลการเกษตรให้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าเนี่ย มีนโยบาย มีแนวคิด มีนวัตกรรมอะไรที่น่าสนใจ แต่อย่างไรใครผ่านบ้านโป่งเขาบอกว่าอย่าลืมบีบแตรตรง เค เค Motor ด้วยนะคะโอเคค่ะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณคุณแม่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะค่ะ